ตามหน้าข่าวต่างๆนี่นะคะเขาบอกว่าสมเด็จพุทธจารย์โตช่วยไว้ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล บางคนประสบอุบัติเหตุอะรถคว่ำพังยับอะโอ้โหไม่น่าจะรอดแต่รอดหวุดหวิดเขาก็บอกว่าเป็นพลังนะคะ แห่งความเชื่อความศรัทธาปาฏิหาริย์จากองค์สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี พระสมเด็จเนี่ยแหละ แต่ละคนเนี่ยก็จะมีรุ่นปีต่างๆนะคะ ที่เช่าบูชาแขวนติดตัวไว้
ใช่
พี่ขวัญเมื่อกี้เราเกริ่นทิ้งท้ายกันเอาไว้ คุณพ่อคุณแม่หลายคนอยากรู้บอกปีที่ผ่านมาหลายปีที่ผ่านมาน้ำตาตกในเงินทองเนี่ยโอ้โห หาได้เท่าไหร่ก็คือไม่เหลือกินเหลือใช้มีหนี้สินท่วมหัว อยากรู้เหลือเกินว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จเขามีเคล็ดลับอะไรในการที่ทำให้ชีวิตเนี่ยสำเร็จได้ จนกระทั่งทุกวันนี้ยอดขายยังถล่มทลายอ่ะอย่างพี่ขวัญก่อนเลย พี่ขวัญมีเคล็ดลับอะไรในการแบบทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จคะ
ก่อนออกจากบ้านนะพี่ต้องสวดมนต์ทุกครั้งนะครับแล้วก็ตั้ง
ค่ะ
นะโมสามจบใช่ไหมครับแล้วก็ถวายพรพระอิติปิโสไป
อืม ค่ะ
ตามลำดับนะครับแล้วก็พุทธังสรณังคัจฉามิตามลำดับเลยแต่เนี่ยจบด้วยคาถาชินบัญชร
อ๋อ
บางคนสะดวกท่องแบบยาวๆก็ได้นะครับใช้เวลา5นาที10นาทีแต่ถ้าไม่สะดวกเราจะมีบทสวดแบบสั้นๆแบบนี้ไปนะครับในนี้จะเขียนเลยนะครับเป็นพระรุ่นปี52เพราะเราการันตีพระแท้ใช่ไหมครับแล้วจะมีบทสวดอยู่ข้างล่างนะครับเนี่ยสบายๆเลยครับอ่านว่าชินะปัญชระปริตังมังรักขันตุสัพพทาท่องสัก 3จบเป็นอย่างน้อยจะ5จบก็ดี9จบก็ดีวันไหนว่างๆเอาสัก108จบก็ได้ไอ้พลังเหล่านี้เพราะว่าพระท่านพูดบอกว่าการภาวนาหรือ
ค่ะ อืม นี่ ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ จริงๆค่ะพี่ขวัญ อืม
ท่องคาถาไปเรื่อยๆเนี่ยจิตสงบพอจิตสงบเกิดสมาธิ
อืม
เกิดสมาธิแล้ว ผมจะพูดอย่างนี้ดีไหมนะว่าเวลาสวดมนต์นะคุณเชื่อไหม ภาษาบาลีเหล่านี้เนี่ยเทวดาชอบฟัง
อาค่ะ
พูดแล้วก็ขนลุก
จริงค่ะพี่ขวัญจริง
ผมได้รับการสั่งสอนมาอย่างนั้นผมรู้ว่าการสวดมนต์เนี่ยเทวดาท่านชอบฟังพอเราสวดเยอะๆสวดบ่อยๆเทวดาท่านจะมาเองและท่านก็จะลงมาให้ต่ำกว่าพระที่เราบูชา
อืม อืม ค่ะ
และท่านก็จะฟังไปพร้อมกับเราพอเสร็จแล้วท่านก็จะอนุโมทนาบุญและก็อวยพรเราผู้สวดนั่นเองเป็นทำให้ผมต้องสวดเช้าแล้วก็สวดเย็นและยังมีรอบค่ำก่อนนอนอีกทีหนึ่งด้วยนะครับ
อา ค่ะ นี่แหละ
ผมว่าอย่างน้อยบำรุงหัวใจผมให้ผมรู้สึกว่าผมชุ่มชื่นใจผมรู้สึกอิ่มเอิบและปิติแล้วพอตื่นมาทุกเช้าเนี่ยมันก็จะมีพลังในการทำงานขึ้นมาเอง
ค่ะ นี่แหละโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แต่นี่คือความอย่างที่บอกว่าพี่ขวัญเองเนี่ยก็คือเป็นเคล็ดลับส่วนตัวจริงๆอูก็มีเคล็ดลับคล้ายๆพี่ขวัญหลังๆเนี่ยอูมีความรู้สึกว่าแต่ก่อนเราฟุ้งซ่านเวลาเราเจอปัญหาอุปสรรคอะไรในชีวิตเราก็จะคิดมากเราก็จะเครียดนอนไม่หลับคิดมากเครียดนอนไม่หลับและเชื่อไหมว่าเคล็ดลับเนี้ยไม่ใช่เฉพาะพี่ขวัญนะคนที่เขาแบบว่าประสบความสำเร็จในธุรกิจนะคะเป็นเจ้าสัวหรือว่าบางคนที่เขามีชื่อเสียงหลายๆคนเนี่ยนะคะที่เงินทองหลั่งไหลมาเนี่ยคือเขาบอกว่าจริงๆหลักๆเนี่ยเขาจะหาเวลาอย่างที่พี่ขวัญบอกอย่างน้อย5นาที10นาทีเวลาวันหนึ่งอ่ะ24ชั่วโมงกี่นาทีคุณขอเวลาเจริญสติเจริญภาวนา
เคล็ดลับส่วนตัว <laughs> ครับ ใช่ครับ จริง 5 นาที
ระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเงี้ยใช่ไหมคะสัก9จบ10จบอู้เคยได้ยินเกจิดังๆท่านบอกว่าถ้าแค่9จบ10จบคุณยังทำไม่ได้คุณก็อย่าหวังรวยเลยถ้าแค่นี้คุณยังทำไม่ได้ถูกไหมคะ
ใช่ครับ ก็ไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว
ก็ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วเพราะฉะนั้นนะคะหาเวลาสัก5นาที10นาที20นาทีหรือครึ่งชั่วโมงในการเจริญสติเจริญภาวนาแล้วก็ระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่เป็นเคล็ดลับนะคะจะทำตามก็ได้ไม่ว่ากันนะแต่วันนี้ค่ะบรรจุให้แล้วค่ะอยู่ในกล่องกำมะหยี่สีแดงคุณพ่อคุณแม่ซึ่งมันง่ายขึ้นนะคะพี่ขวัญถ้าเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะนี่คือสุดยอดพระเครื่องแห่งกรุงรัตนโกสินทร์วันนี้บรรจุทั้งหมดเนี่ยนะคะในกล่องกำมะหยี่สีแดงคุณผู้ชมกับราคาพิเศษเฉพาะที่ MV Mall 999 บาทคุณพ่อคุณแม่ขารุ่นปีลึกถึง16ปีขออนุญาตพาคุณพ่อคุณแม่ไปดูราคาทั่วๆไปนะคะปกติแล้วเช่าบูชากันโอ้โหพี่ขวัญตั้งแต่หลักพันหลักหมื่นบางรุ่นหลักแสนบางรุ่นหลักล้านพี่ขวัญทำไมราคาสูงขนาดนั้นบางรุ่นแตะ100 ล้านก็มี
ถูกต้องครับเขาเรียกว่าเป็นพระสมเด็จรุ่นเก่าๆรุ่นลึกๆใช่ไหมครับแต่รุ่นของเราเนี่ยมีผงเหล่านั้น
ค่ะ อ๋อ
เขียนไว้ที่หน้ากล่องเลยนะครับกล่องพลาสติกผมอยากให้ทุกท่านไปอ่านดูเนี่ยเป็นมวลสารเก่านะครับที่ต้องเอามาบดนะครับหน้ากล่องพลาสติกก็เขียนไว้เลยว่ามีรุ่นอนุสรณ์100
ค่ะนี่ มวลสารเก่าโห
ปี108 ปี118 ปีและยังมีวงเล็บว่าผสมผงเก่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่วิเศษจริงๆและไม่ใช่ทุกรุ่นมีนะ
ว้าว ค่ะ อืม
รุ่นปี52มีแน่นอนและมีจุดสังเกตก็คือของแท้ก็คือจะมีรอยระฆังคว่ำอันนี้จะเห็นชัดเจนด้านข้อศอกด้านซ้ายขององค์พระและด้านหลังองค์พระต้องมีสแตมป์
นี่ ค่ะ อ่า
ของวัด ระฆังนะครับและจะเห็นมวลสารเห็นไหมครับจุดๆเหล่านี้
ค่ะ ชัดเจนมาก
และองค์พระท่านเนี่ยสีดั่งงาช้าง
อืม
งดงามมากแล้วนะครับพออยู่ในกรอบที่เป็นสีทองและล้อมด้วยเพชรสวิตเนี่ย
ค่ะ
มันทั้งสวยและทั้งเป็นมงคลผมเนี่ยนะอยากจะใส่อวดทุกวันเอาออกนอกเสื้อเดินทุกวันได้เลยเพราะว่า
ใช่
มันเป็นอะไรที่บำรุงจิตใจเราให้เรารู้สึกว่ามีพละกำลังและท่านยังดูสวยสามารถใส่ไปไหนมาไหนก็สวยงามนั่นเองแหละครั่บ
ค่ะ ใช